สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนภูเขาอยู่นะครับ คลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับพาท่านมาลุยป่านะครับ หาอาหารนะครับอาหารพื้นบ้านนะครับ สาหร่ายเกลียวทองนะครับท่านผู้ชมนะครับสาหร่ายสไปรูลิน่าน้ำจืดนะครับ สำหรับเป็นอาหารพื้นบ้านที่รสอร่อยกลมกล่อมมีคุณประโยชน์มากมายนะครับ ต้านอนุมูลอิสระนะครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนะครับปรับสมดุลในร่างกายนะครับสำหรับ สาหร่ายเกลียวทองนะครับ ท่านอาจจะเคยได้ยินสาหร่ายเกลียวทอง แต่ทางภาคอีสานจะเรียกว่าเทา ตะไคร่น้ำนะครับ เป็นผักสีเขียวนะครับ เป็นตะไคร่น้ำนะครับ จะนำมาลาบนะครับสำหรับอาหารของภาคอีสานนะครับอร่อยแท้นะครับสำหรับ สาหร่ายเกลียวทองนะครับว่าจะได้เยอะได้น้อยขนาดไหนนะครับนี่คืออุปกรณ์นะครับจะใช้ไม้นะครับหมุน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 นะครับท่านผู้ชมหมุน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 นะครับ แล้วสาหร่ายก็จะติดขึ้นมานะครับติดขึ้นมาตามนี้นะครับ วิธีการเอานะครับวิธีการเก็บนะครับก็มาดูกันนะครับกับบ่าวโซน อาหารพื้นบ้านปลอดสารพิษนะครับ เป็นลำธารที่ลงมาจากภูเขานะครับท่านผู้ชมมีโขดหินอะไรน้ำใสมากเลยนะครับ เป็นพื้นที่ที่ปลอดสารพิษนะครับอยู่ในป่าในเขานะครับ หากินกับเขตอุทยานแห่งชาตินะครับซึ่ง ก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อนุโลมให้กับ ชาวบ้านนะครับที่อยู่ในรอบๆบริเวณเขตป่าอุทยานแห่งชาติดงภูพานนะครับได้สายสอย นะครับ สายสอยธรรมชาตินะครับสายสอนสอย ทรัพยากร จากป่านะครับ มีอาหารเป็นผักต่างๆนะครับและนี่ก็คืออาหารรสเลิศอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือสาหร่ายเกลียวทองนะครับ มาดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าจะได้มากได้น้อยขนาดไหนนะครับ เสียงนกร้องนะครับ ก็ เป็นธรรมชาติที่สวยสดงดงามนะครับ และมีความอุดมสมบูรณ์ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่คือสาหร่ายเกลียวทองนะครับท่านผู้ชมนี่ จะติดมากับไม้แบบนี้นะครับเวลาเราปั่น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 นะครับก็จะมาเก็บนะครับนี่นะครับ บีบน้ำนะครับก็จะ เป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ คือสาหร่ายเกลียวทองนะครับท่านผู้ชม นะครับจะได้มากได้น้อยขนาดไหนนะครับก็มาลุ้นกันครับ ตรงนี้ก็ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกนะครับ ในลำธารตรงนี้นะครับ มีเยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขณะนี้ก็ได้แล้วนะครับอาหารชั้นเลิศนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเขียวงามมากนะครับสำหรับ สาหร่ายเกลียวทองนะครับนี่นะครับ หนองน้ำตัวนี้นะครับ มีเยอะเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่เรา บรรยากาศนะครับโดยรอบนะครับเป็นพื้นที่ป่า ที่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับนี่ อากาศร่มรื่นเย็นดีสบายนะครับ มาเราจะมา เก็บนะครับนี่ หาวิธีนะครับไปเก็บ ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สาหร่ายเกลียวทองนะครับ ก็เป็นพืชที่มีคุณลักษณะพิเศษนะครับ ก็เป็นตะไคร่น้ำที่อร่อยนะครับ แต่คนโบราณจะบอกว่าวันพระนะครับวันพระขึ้นสิบห้าค่ำดับสิบห้าค่ำนะครับ จะไม่เกิดนะครับ นี่นะครับได้เยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็แบ่งญาติๆกินก็ได้หลายคุ้มหลาย บ้านอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บาซนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ